ฮัลโหลทุกคนวันนี้เรามาบ้านยายนะคะ เราจะให้ทุกคนดูนี่ โอ้โห ทุกคน เยอะมากเลยนะคะ ทุกคน นี่จะพาทุกคนไปดูลาย มะเขือเทศ เห็นไหมคะ ลูกดกมากเลยจ้ะ วันนี้เราก็จะมาเก็บมะเขือเทศตัวนี้นะคะไปตำส้มตำเยอะมาก เดี๋ยวให้ดู เยอะมากมากแอปเปิลนะคะ ถ้าเป็นแถวบ้านเราก็คงจะแบบมะยมมะม่วงอะไรอย่างงี้เนาะ แบบทุกบ้านต้องมีอะไรเงี้ย โอเคนะจ๊ะทุกคน ก็คือแบบเยอะไปไหน เดี๋ยวเราจะเก็บ นะจ๊ะบ๊ายบาย